สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากันอีกแล้ว ที่เด่นอีเปียนนะคะ หรือหนองอีเปียน ตอนนี้สิบโมงกำลังจะสิบเอ็ดโมงนะคะ กำลังเตรียมเบ็ดวางเบ็ด มีพาพี่น้องมาปิกนิกด้วย แล้ววันนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้สักกี่แต้มนะคะ
เอ้ยบักน้ำล้น
แต้วแหววหนึ่งแต้มจ้า
พอดีตัวเดียวโอเค พอดีเลย
<laughs> ปลาตะเพียน
เนี่ยตะเพียนมันล้น
อืม ประเดิมหนึ่งแต้มจ้า
ตัว อย่าลงพื้นนะเว้ย
ไม่ใช่ติดแล้วเหรอเธอ
หลุดเหรอ
หรือเหรอ
อยู่อยู่
อยู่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  พี่นาฏคะ พี่นาฏคะ ตักปลาให้หน่อยนะคะ มาแล้ว <laughs>
นาดแนวตักมา
โอ้โหเหล็กโกนห้อนแล้วมัน
นี่นี่ไปนี่ไปไปนี่ ลงไปนี่
เหล็กห้อน
นี่นี่ห้องกลาง
ห้อนห้อนห้อน
จุ่มจุ่มจุ่ม เดี๋ยวกูโยกมาหา ตัก
อ้าว แต้มนี้ที่รอคอย สองแต้มจ้า
นี่
ออกไปทางไหนปะ
บ่บ่เดี๋ยวเอาลงไป
รอลุ้นแต้มต่อไปจ้า รอลุ้นกันอยู่ไม่อยู่
โอ้ยบ่อยู่
หลุด
พันกันมัดกัน ผู้ใดจิตักให้ แมว
อีกหนึ่งแต้ม
โอ้โหลงไปหอดหญ้าเลย
ไหนละที่ตักอะ
นู่น
ไม่ทัน
เอารองเท้าให้พี่หน่อย
อีกหนึ่งแต้มค่ะ ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาแล้วนะคะ ได้เวลากลับ
สามวันนี้เหลืออยู่สามเราแบบพอเพียง
เก็บ
เอาได้ปลาจีนจักตัว
แล้ว ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปรับนับแต้มที่บ้านกันนะคะ
สองตัว
บรรยากาศกำลังดี อ่าถึงบ้านแล้วค่ะ เรามานับแต้มกันว่าได้กี่แต้มนะคะ หนึ่ง สอง สาม
สี
สี่่ ห้า
ห้า
หก
หกแต้มจ้ะ
วันนี้จบที่หกแต้มจ้า ฝากติดตามช่องวารีบุญเกิดด้วยนะคะ อันนี้ตกที่เด่นอีเปียน
คลิปพิเศษจ้า
<laughs> เลิกหก เออสี่สิบหกนาฬิกา ฝากติดตามช่องด้วยจ้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้ะ